ครับสวัสดีครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาตะลอนดูอาชีพที่ทุกคนนะครับไม่คิดว่าจะทำได้นะครับคืออาชีพนะครับเลี้ยงควายนะครับนายฮ้อยสองคนนะครับเป็นอาชีพที่ทุกคนนะครับอ่าน่าจะนะครับได้จับตามองกับเด็กสองคนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอบถามเขาก่อนชื่ออะไรครับสองคนนี้อ่าเอาเด็กคนนี้ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อเด็กชายชินกรแสงล้ำครับ
ธีรกรแสงล้ำครับอีกคนนึงละครับ
เด็กหญิงอิสรีแสงล้ำค่ะ
อ่าคิดยังไงถึงชอบมาเลี้ยงควายช่วยปู่ย่าตายายครับผม
เพราะว่ามันมันได้เลี้ยงแบบเวลาแบบเลี้ยงปุ๊บมันจะสนุกอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเลี้ยงแล้วสนุกใช่ไหมครับ
ครับ
เหนื่อยไหมครับผมมาเลี้ยงควาย
ก็บางวันก็เหนื่อยบางวันก็ไม่เหนื่อยครับ
และ
บางวันก็เหนื่อยบางวันก็ไม่เหนื่อยอ๋อแล้ววันไหนที่ไม่ไม่เหนื่อยล่ะครับ
ก็วันวันที่ไม่เหนื่อยก็จะไปหอบหญ้าให้มันกินครับ
โอ้วันที่ไม่เหนื่อยก็คือวันที่วันที่หอบหญ้ามันกินอ๋อแสดงว่าวันวันที่เหนื่อยนี่ก็คือวันที่เอาควายออกไปเลี้ยงใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วอยู่ปไหนกันครับนี่
ปสามครับ
ปสามคนนี้แหละครับ
ปสี่ค่ะ
ปสี่อ่าสนุกไหมมาเลี้ยงควายลูก
สนุกค่ะ
สนุกเนาะคิดยังไงมาเลี้ยงควายครับ
ก็ความสนุก
คิดไงลูก
ก็มันสนุกเพราะว่าจะได้
ก็มันสนุกเพราะว่า
จะได้ไอ้ล้างล้างควาย
จะได้ล้างควายค่ะ
โอ้ได้ล้างควายอ๋อแล้วหยุดช่วงนี้มาเลี้ยงควายบ่อยไหมลูก
บ่อยครับ
เลี้ยงทุกวันค่ะ
เลี้ยงทุกวันเลยใช่ไหมควายนี่กินอะไรเป็นอาหารลูก
ยากครับ
กินหญ้า
กินหญ้ากินปูได้ไหม
โอ้โห
อ่ากินปูได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้เนอะกินหญ้าอ๋อ
กับฟาง
หญ้ากับฟางครับ
กินหญ้ากับฟางอืมแล้วแล้วทุกวันเอาควายไปเลี้ยงที่ไหนครับ
ก็
โคกไวชา
แล้วก็ตรงนี้คอก
คอกที่ไหนลูก
คอก
คอกป่าช้า
โอ้
อ๋อคอกโคกป่าช้าอ๋อปู่กับย่ามีควายทั้งหมดกี่ตัวลูก
สิบสองตัวครับ
สิบสองตัวปู่กับย่าไปไหนครับวันนี้
ก็
อยู่ในสวนแล้วก็ไปดูหญ้าให้ควายค่ะ
อยู่ในสวนครับ
อ๋ออยู่สวนดูหญ้าให้ควายอ่ะเดี๋ยวพานะครับผู้ชมช่องตะลอนดู Channel ไปดูควายใกล้ๆหน่อยแล้วรู้จักชื่อมันไหมลูกอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน้องนะครับลูกๆสองคนจะมาบอกนะครับ
ฟังออกไม่ออก
ลักษณะของควายที่ดีนะครับลักษณะของควายที่เชื่องนะแล้วก็จะมาบอกว่าควายสองตัวนี้ชื่ออะไรอ่าแล้วลูกควายสองตัวที่อยู่ด้านหน้าของหนูเนี่ยด้านหน้าของอ่าพี่เนี่ยนะครับชื่ออะไรบ้างลองชี้แนะนำหน่อยสิลูก
ชื่อเท่ากับชื่อแงบ
พูดดังๆหน่อยนะลูก อะไรนะคะ
ชื่อเท่ากับชื่อแงบค่ะ
ชื่อเท่ากับชื่อแงบว้าวตัวไหนชื่อเท่าลูกโอ้ตัวนั้นเท่าตัวไหนชื่อแงบโอ้ลักษณะควายที่ดีเป็นยังไงลูกลองเราบอกหน่อยลักษณะควายที่ที่ที่ดีเป็นไงครับ
เขาครับ
ที่ที่ที่เขามันใช่ไหม
ครับ
อ๋อควายสองตัวนี้เขาสวยใช่ไหมลูกมันเป็นยังไงบ้างเขามันสวยต้องดูยังไงบ้าง
เขา
ก็ต้องดูแบบแบบเขาแบบมันต้อง
เป็นวง
ต้อง
มามามาลักษณะของเขาที่ที่สวยที่ถูกต้องเป็นยังไงลูกลองชี้หน่อย
ก็มันจะเป็นแบบ
เป็นวงกลม
แบบพวกแบบวงกลมแบบขึ้นไป
อ๋อเป็นวงกลมขึ้นไปเนาะตัวนี้วัวสาวหรือวัววัวตัวเมียหรือตัวผู้ลูก
ตัวเมียค่ะ
ก็เนี่ยครับ
ตัวเมียดูยังไง
ก็
ดูจาก
นั่น
ดูจากไหนลูก
รู้จากมันท้องค่ะ
ดูจากมันท้องอ่า ควายตัวเมียต้องดูจากอวัยวะเพศมันนะครับผมอ่าแล้วควายตัวผู้ล่ะดูตรงไหนว่าว่าตัวไหนเป็นตัวผู้
เอาไปอยู่ ไม่มีตัวผู้ครับ
เอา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 อวัยวะเพศใช่ไหมอ่าเอควายสองตัวนี้ตัว
พ่อจะ
อายุประมาณกี่ปี
เราเอง
ก็ ประมาณ
ประมาณกี่ปีลูก
สองปีสามปีแล้วครับ
สองปีสามปีโอ้
ย่า
สองปีสามปีมันใช่บ่ไม่ใช่มันจะไป มันแก่ขนาดนี้ไปห้าหกปีแล้วมั้งนี่
ถึงห้าหกปีครับ
อ๋อแล้วเคยไปขี่หลังมันไหมนี่
ไม่ครับ
อันนั้นมันทำอะไรอยู่นั่น
มันชนค่ะ มันอึ
มันอึโอ้แล้วพวกเราลงไปกินไปเล่นน้ำไหม
ไม่ครับ
อ๋อ โอเคลอง อ่าครับเด็กๆเขาก็ซนเนาะนะครับ
ย่าโดน
เด็กๆเวลาวันหยุดวันอะไรเขาก็ซนแบบนี้แหละครับนะนะครับเดี๋ยวมาดูความน่ารักน่ารักของเขานะครับเดี๋ยว นะครับเขาจะทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ควายตาบอด
วายมาแล้ว
ควายขึ้นไปเลย สองตัว
อ่าเดี๋ยวเด็กๆเขากำลังเลี้ยงควายกันอยู่นะครับดูวิถีชีวิตการเลี้ยงควายนะครับของเขา
ดู Channel
นี่นะครับชีวิตนะครับวิถีชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
ตัวใหญ่ อีตัวหก
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องตะลอนดู Channel ด้วยนะครับเย้เย้เย้โอ้โหเด็กๆเล่นน้ำสนุกกันมากเลย
ตกกันนะ
วันนี้สนุกไหมครับลูก
สนุกมากครับ
สนุกมากเลยแหละครับ อ๋อแล้ว ความสนุกของเราเนี่ยมันทำให้เราอยู่ได้กับอาชีพเลี้ยงควายไหมลูก
อยู่ได้ค่ะ
มาก ดูได้ครับ
อยู่ได้เนาะแล้วเราจะทิ้งการเรียนไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ทิ้งเนาะแต่ว่าตอนนี้เราแค่หยุด นะครับเรื่องสถานการณ์โควิดใช่ไหมลูก
ค่ะ
เราก็เลยมาช่วยยายทำงานใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อ มีความสุขเนาะลูกเนาะ
ครับ
โอเคครับมีความสุขมากงั้น อ่าฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยลูก
มาแล้วครับลำบากอย่ามาเลี้ยงควายนะครับ
อยากลำบากมาเลี้ยงควายนะคะ